สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการ KLPPKS นะครับ ต้องขออภัยในความที่ผมปรับภาพไว้ต่ำนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันแหลกตอนถ่าย ไม่คงไม่เป็นไรหรอก ปรับน้ำมาไว้ นะฮะ ปรับฟ้าด้วย โอเคนะฮะ ก็ไม่แหลกนะฮะ วันนี้เราจะมาดูที่บ้านวันแรก อันนี้คือผมจะถ่ายให้ดูนะครับว่าบ้านวันแรกที่ผมเคยสร้างเป็นยังไง ครั้งแรกที่ผมสร้าง รู้จักเกม Minecraft นะฮะ เล่นครั้งแรก ก็จะเป็นออกแนวเดี๋ยวดูกัน คือเมื่อก่อนนะผมยังคราฟอะไรไม่เป็นเลยสักอย่างเดียว ผมก็เลย นั่งขุดดินขุดอะไรอย่างงี้นะฮะ แต่ไม่มีที่ขุดนะ เพราะเมื่อก่อนยังคราฟที่ขุดไม่เป็น โอเคนะ เสร็จแล้ว ที่สร้างบ้านของผมเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบ เดี๋ยวให้โชว์ คือผมจะสร้างบ้านในน้ำนะครับ อยู่ในน้ำ เป็นแบบสร้างเป็นชั้นๆแบบเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย เงี้ย ใส่ตั้งกว้างแบบใหญ่มากฮะ 20 กว่าบล็อก แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ที่ผมเล่นวันแรกเลยนะ ที่เพิ่งเล่นเป็น วันแรกเลย คือผมจะสร้างบ้านแบบนี้ เพราะเมื่อก่อนยัง ทำอะไรไม่เป็นเลย เสร็จแล้วผมก็สร้างให้มันสูงๆ คือมีแต่ดินน่ะตอนนั้นน่ะ มีดินทรายอะไรเงี้ย แล้วผมก็จะมาดูกันที่บ้านครั้งแรกเวอร์ชันใหม่แล้วนะฮะ ก็คือ ความคิดมาจากของลุงพีกับท่าน RPG Gamer นะ ด้วยความที่ผม ดู ของเขา นะครับ บ้านครั้งแรกที่ผมจะสร้างไม่จำเป็นต้องใช้บันไดก็ได้ คือต้องเข้าใจว่าส่วนใหญ่เขาใช้บันไดกัน เวลาหนี monster ให้ monster มัน ตกลงไปใช่ไหม งั้นผมก็จะมา สร้างบ้านในโอของแบบของผมนะครับ เฮ้ย โอเคนะ ก่อนอื่น ถอยทางนี้ 4 บล็อก ไม่เอาเดี๋ยว เอาทรายก่อน เอ้ย ดินก่อนดีกว่าครับ วิธีการสร้างบ้านของผมตอนนั้นก็จะเป็น เพราะว่าด้วยความที่ผม รู้ว่า monster มัน ไม่ฉลาดใช่ไหม แล้วผมก็ไม่ฉลาดนะ อย่างนี้เสร็จแล้ว ขุดไป3บล็อก อย่างนี้วิ่งได้ยัง คนอื่นเขาทำกันอย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้ แล้วมันจะวิ่งผ่านได้นะครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเว้น2บล็อก เพราะว่าอย่างเงี้ย มันจะดู เอ้าเว้นผิดบล็อกอีก แล้วผมจะทำด้านหน้า อย่างนี้เนื่องจากผมยังไม่มีแคคตัสนะ ยังไม่มีแคคตัส โอเค เว้น2บล็อกแล้วขุดตรงนี้นะฮะ ลงไป3บล็อก ชึบ วางบนได วางกระจก วางผิดที่ เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ แบบนี้ มันทำให้ monster มันมีอาการ คือรู้อยู่แล้วว่า monster มันต้องตกไป อย่างนี้ใช่ไหม มันจะกระโดดขึ้นมาไม่ได้ แล้วก็ต่อบล็อกเรา <coughs> ลงมานิดหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้ว ให้ ใช้ เนี่ยวางไว้ตรงบล็อกที่ เป็นบล็อกเดิน เอาไว้ทำไม เอาไว้ส่องครับ ตรงนี้แนะนำอย่างนี้ เอ้า ผิด อย่างนี้ เราเว้นตรงนั้นไว้นะฮะ ชิบเงียบ วางไว้แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะทำให้มันกดลงอ่ะ แบบนี้ เวลา monster มามันจะกระโดดไม่ได้ใช่ไหม ทำยาวขึ้นมาอีก1บล็อก เพื่อเวลา monster มันมาใช่ไหมแล้วมันกระโดดไม่ได้ แล้วพอมันวิ่งมาปุ๊บ เราก็ใช้อันนี้ วางในจุดที่ เป็นร่องแบบนี้นะ เพื่อให้ monster มัน จะเป็นอย่างนี้แหละ คือจะวิ่งมันก็มีโอกาสตกอยู่ ใช่ไหมโอ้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  ติดเลย ดังนั้นการเข้าออก ที่นี่อาจจะลำบาก วิ่งกลับแทบไม่ได้ครับ จุ๊บได้แล้ว ครับ คือมันจะลำบากที่ monster จะรอดนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ครับ โย โอเค เสร็จแล้วโซนต่อไปก็เป็นโซน ที่อยู่อาศัย มันใช้ไม่หมดอยู่แล้วนะ พวกกองนี้ผมแค่ สำรองไว้ โอเค แล้วใส่ไว้ทำไม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อย่ากว้างมากครับ จะใช้ไอ้นี่เปลือง เสร็จแล้วตรงนี้นะฮะ ให้วาง บล็อกดินสลับกับ กราส แล้วทรายวางด้านบน อ้าวติด เราเอาไปเก็บทรายข้างนอกกัน อย่างงี้ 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 อย่างงี้นะ เอาเป็นรูส่อง ตรงนี้ก็เอาไว้ตีมอนได้นะฮะ เพื่อจะมาให้ monster มันกระโดดเวลาโดนโจมตี ในบริเวณนี้นะ เราจะทำไว้แบบนี้ เพื่อทำให้ monster พอมาอยู่ในเขตนี้ปุ๊บ มันจะกระโดดไม่ได้ เราจะสามารถตีได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่เราเล่นอยู่โหมดอะไร Peaceful ดีละ เดี๋ยวค่อยเสก monster โชว์ 1 2 1 2 โอเค อย่างเงี้ย เอาตรงนี้ออกนิดนึง ดีว่า ความปลอดภัยของบ้านเรานะครับ เห็นได้ว่าตรงนี้ มันจะมาอย่างนี้ แต่ตรงนี้มันจะเรียบมานะฮะ ถามว่าเพื่ออะไร ด้านนี้มันจะเป็นเขตที่ monster เข้าได้น้อย เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะใหญ่ เสร็จแล้วเราก็ทำการ แปะไฟ ไฟอันเดียวก็สว่างทั้งบ้านเลยครับ แนะนำให้แปะตรงร่อง ที่มันไม่มีอะไรนะฮะ ส่วนด้านนี้ก็แปะ ตรงเนี้ย ตรงนี้เราจะมาทดลองกันนะ เปิดในโหมด easy ซอมบี้ โอเคนะฮะ เราจะลอง เสก เอ้า เกมหมด จืด อย่างนี้ ชื่อนี่ ไม่มาไม่มาเหรอ นะฮะมันก็จะ เอายังไง มาดิ เห็นไหมซอมบี้มันจะไม่ มาดิเห็นไหมมันไม่กล้าเข้า มาดิมาดิ มาดิเออ มาดิเห็นไหมฮะมันจะ ไม่กล้าเข้า เห็นไหมมันจะไม่กล้าเข้า มาดิ มาดิ เห็นไหมฮะเพราะเราสามารถ ตีได้ทั่วถึงไม่ เชื่อ ตีดิ น้ำเมาแล้วไงอะ น้ำเมา เข้าดิ เฮ้ย มาดิ มาดิมาดิ มาดิ ปรับฮาร์ดก็ได้ครับ ก็ไม่ บ้านเราก็ยังมีสุขอยู่นะฮะคือ ไม่มีลิขสิทธิ์อะไรนะเพราะว่ามันง่ายมาก นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดู จริงๆที่ผมอยากทำเพิ่มก็คือปิใส่ พวก อะไรอ่ะ ไอ เรียกว่าอะไร แคคตัส ลงไปนะครับเพื่อจะได้ให้มันวิ่งเข้ายาก สำหรับวันนี้ก็ขอเจอคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ